ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด ที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัด
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำ
สงครามความอร่อยกลับมาแล้วคุณผู้ชมที่รักความอร่อยทุกท่านวันเสาร์ก่อนเที่ยงแบบนี้เนี่ยนะคะ เรามีเมนูความอร่อยอร่อยจากยอดเชฟมาฝากกัน แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรบ้างนั้นตามผู้ที่จะเป็นโปรโมเตอร์สร้างความอร่อยกันไปเลย คุณแบงค์กฤษฎีพวงประยงค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยครับ วันนี้ครับอยู่กับผมแบงค์กฤษฎีพงศ์วยงครับ และแน่นอนครับรายการของเราก็จะนำเสนอความอร่อยให้ท่านผู้ชมกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพบว่าวันนี้จะทำเมนูอะไร เราไปทำความรู้จักกับเชฟทั้งสองกันก่อนครับ
และเชฟที่มาสร้างความอร่อยของเราในวันนี้ได้แก่เชฟปึงเชฟรุ่นใหญ่ใจถึงอารมณ์ได้ สร้างความอร่อยเมนูง่ายๆ ให้คุณได้ชิมกัน ส่วนอีกหนึ่งเชฟที่มาบรรเลงความอร่อยต่อกรกับเชฟปึงก็คือเชฟปู เชฟผู้มากความสามารถในการปรุงเมนูความอร่อย
เอาละฮะเราได้รู้จักกับเชฟทั้งสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราไปพบกับเมนูแรกจากเชฟปูสุดหล่อกันเลยครับ
แล้ววันนี้เชฟปูจะมาปรุงรสความอร่อยเป็นเมนูอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เชฟปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฝันสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห อะไรเต็มหน้าตักเราขนาดนี้คะเชฟ
โอ้วันนี้เราจะอิงความอร่อยแล้วก็มีสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วยบอกชื่อเมนูก่อนดีกว่าไหม
มาเลย
เมนูนี้มีชื่อว่าผัดฉ่ามาม่าเกาหลีกับไส้กรอกลมควันไส้ชีสคุณผู้ชมไปตั้งชื่อใหม่เอาเองก็ได้นะแต่ก่อนจะตั้งชื่อใหม่ดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อน
เออ ค่ะ มาเริ่มเลย
มีพริกจินดาแดงมีกระเทียมไส้กรอกลมควันไส้ชีสอันนี้คือข้าวโพดอ่อนอันนี้คือเครื่องผัดฉ่านะครับอ่ะดูครบเสร็จเรียบร้อยลงมือทำกันเลยไหม
เออ ค่ะ เริ่มค่ะ
ลงมือทำกันเลยนะเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาพริกกับกระเทียมนะครับใส่กระทะก่อน
อือหือ
ชอบเผ็ดมากใส่มาก
เอาเลย
ถ้าเกิดว่าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย
กระชายเอยนะคะ หรือว่าพริกไทยสดอะไรเงี้ย ก็เผ็ดเหมือนกัน
เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่น้ำมันลงไป
ก็จะมีความเผ็ดนิดหน่อย ค่ะ อืม ก็คือแล้วแต่สะดวกเนาะ บ้านใครมีน้ำมันยังไงก็ใช้ไปนะคะ
ใช่ โอเคผัดพริกกับกระเทียมพอหอมแล้วนะเดี๋ยวจะใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปเพราะว่าข้าวโพดอ่อนมันยังไม่สุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ลงไปแล้วผมก็จะเติมน้ำเล็กน้อย เพื่อช่วยข้าวโพดสุกนะ
อือฮึ
เสร็จเรียบร้อย อย่ารอช้าเติมซอสวิเศษลงไปด้วย
เสกคาถาลงไปเลยค่ะ
ที่ชื่อว่าซอสพิเศษเนี่ยเพราะว่าทำได้หลายเมนูไม่ได้มีความขลังอะไรไม่ต้องจุดธูปนะเวลาใส่ลงไปเนาะแค่ใส่ลงไปอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องเรียก อ่า
เราไม่ได้มาขายของขลังนะ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะไม่ต้องเสกคาถาอะไรทั้งนั้น
ข้าวโพดอ่อนเนี่ยเขาบอกว่าจะผัดให้มันอร่อยเนี่ยมันจะต้อง สุกพอดีคือไม่ใช่นิ่มแผลบลงไปอย่างนี้ต้องมีความกรอบอยู่ด้านใน
ใช่ใช่ กรอบนิดๆอ่า
นะ โอเคหลังจากนั้นผมก็จะใส่พวกเครื่องสมุนไพรลงไปเลย
ค่ะ
กระชายนี่
คืออะไรที่มันเป็นสมุนไพรมันก็ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นนะคุณผู้ชมแต่ว่าทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ
นะ ใส่กระชายใบมะกรูดนะครับแล้วก็พริกไทยอ่อนแต่พริกไทยอ่อนเนี่ยแน่นอน เวลากินเข้าไปในร่างกายมันจะทำให้ร่างกายเราเผาผลาญแล้วก็ร้อน
อืม อืม
นะ
ค่ะ
หลังจากนี้นะครับผมจะใส่ใบโหระพาลงไปเลย
อุ้ย
ใส่ลงไปก็จะหอมมากเลย โอ
จริงๆถ้าที่บ้านใครนะถ้าชอบทานเป็นถั่วฝักยาวเป็นแครอทอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะคะ
้ ใส่ได้อย่าให้ข้อจำกัดของวัตถุดิบนั้นทำให้คุณผู้ชมไม่สนุกกับการทำอาหาร
อ่า
อยากใช้อะไรใช้
คำนี้ดีมาก
ใส่เส้นมาม่าเกาหลีลงไป ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นจะใส่ไส้กรอกลมควันไส้ชีสลงไปครับ
อืม
ใส่ไส้กรอกลมควันไส้ชีสนะใส่ทีหลังได้ไม่ต้องรอมันสุกเพราะว่ามันสุกมาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่นี่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป
พริกชี้ฟ้าแด ง
คุณผู้ชมบอกเลยว่าผัดฉ่าเนี่ยคือฟังดูเหมือนจะเป็นเมนูธรรมดานะแต่แค่เปลี่ยนส่วนผสมเปลี่ยนวัตถุดิบนะ
ค่ะ อืมอืม
รับรองเลยคุณผู้ชมจะได้เมนูที่มันอร่อยได้เรื่องแน่นอนเลยนะ
เนาะแล้วเราก็ตั้งชื่อเมนูตามที่เราต้องการได้เลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
นี่มาจัดเสิร์ฟเลย
โอ้ยในร้านดังๆใหญ่ๆนะ200อัพคุณผู้ชม
โอ้ยนี่
ค่ะ
นี่เสร็จเรียบร้อย
โอ้ยจานพูนๆเลยกับเมนูที่ชื่อว่า
ผัดฉ่ามาม่าเกาหลีกับไส้กรอกลมควันไส้ชีสเป็นไงเธอฉันตั้งชื่อมาฉันเกือบจะท่องไม่ได้แล้วเนี่ย
ชนะเลิศ
และเมนูของเชฟปูที่ได้รังสรรค์ความอร่อยในวันนี้ได้แก่ผัดฉ่าเส้นบะหมี่เกาหลีกับไส้กรอกรมควันไส้ชีสโอ้โหชื่อยาวไปหน้าปากซอยกันเลยทีเดียว
เรายังมีอีกหนึ่งเมนูจากเชฟปึงครับจะเป็นเมนูอะไรติดตามช่วงหน้าครับ
ส่วนช่วงหน้าเรายังมีอีกหนึ่งเชฟรุ่นใหญ่ที่พร้อมมาสร้างความอร่อยให้คุณผู้ชมกันพักสักครู่ค่ะ
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War.
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี วางแผนทำบัญชีให้คำปรึกษาด้านภาษีอากร ติดต่อที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัด
กลับมากับอีกหนึ่งช่วงของรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดนะฮะ อย่างที่เราบอกกันไปว่าเรายังเหลือเชฟอีกหนึ่งคนจะประกอบเมนูอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
และเชฟที่จะมาต่อสู้สงครามได้แก่เชฟปึงเชฟหน้ามนคนเดิม เพิ่มเติมคือเมนูที่ทำง่ายแสนจะง่ายแต่ว่าอร่อยด้วย
ครับเมนูของผมวันนี้เป็นเมนูไก่ทอดสุกี้ยากี้ครับ ส่วนผสมของผมวันนี้ผมใช้ปีกไก่ครับแล้วก็กระเทียมหอมงาขาวงาดำแป้งสาลีครับแล้วก็แป้งทอดกรอบผงฟูไข่และที่ขาดไม่ได้ครับ วันนี้ผมใช้น้ำจิ้มสุกี้ยากี้สูตรกวางตุ้งครับ ตราพันท้ายนรสิงห์ครับ ก่อนอื่นครับผมจะหมักไก่กับเครื่องปรุงก่อนครับ วันนี้ผมใช้ปีกไก่ครับ ผมจะหมักกับ พริกไทยครับ
สงครามความอร่อย Delish War
แล้วก็เกลือครับ แล้วก็เกลือครับ แล้วก็กระเทียมครับ เสร็จแล้วผมก็จะพักทิ้งไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมก็จะ ทำแป้งครับ ส่วนผสมของผมก็มี แป้งสาลีครับ แป้งทอดกรอบครับ แล้วก็ผงฟูครับ ผมจะคลุกเคล้าให้ทั่วครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับได้คลุกเคล้าทั่วแล้วครับ ต่อจากนั้นนำปีกไก่ที่ผมคลุกทิ้งไว้ลงมาผสมครับ การทอดของผมผมจะทอดเป็น2ขั้นตอนครับผมจะทอดไฟอ่อนช่วงหนึ่งครับ หลังจากนั้นสุกประมาณ 50% แล้วผมจะพักทิ้งไว้ครับ ต่อจากนั้นผมก็จะทอดไฟแรงอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อความกรอบของแป้งครับ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบรสชาติรสมือของใครมันก็เรื่องของใครต่อไปไม่จบอยากดังต้อง
อันนี้ผมทอดสุกประมาณ 50% แล้วครับผมก็จะพักทิ้งไว้ก่อนครับต่อจากนั้นผมก็นำไปทอดไฟแรงครับ
Delish War.
อันนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ผมก็จะช้อนขึ้นมาครับ ปกติแล้วเวลาเราทอดไก่จะพักรอบ2เนี่ย เราต้องพักให้เย็นเลยครับ ให้เนื้อไก่ที่ทอดรอบแรกเนี่ยคลายตัวเย็น หลังจากนั้นค่อยนำมาทอดซ้ำอีกครั้งนึงครับ เพื่อความกรอบครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้กระทะใบเดิมครับทำซอสครับ วันนี้ผมใช้ น้ำจิ้มสุกี้ครับสูตรกวางตุ้งครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ ผมจะเคี่ยวให้ข้นลงเล็กน้อยครับ หลังจากเดือดแล้วเข้มข้นลงเล็กน้อยครับ ผมก็จะปิดแก๊สครับ ผมก็จะนำไก่ที่ผมทอดลงไปคลุกครับ หลังจากคลุกเคล้าให้ทั่วแล้วครับ ผมก็จะโรยต้นหอมครับ แล้วก็งาขาวงาดำที่ผมคั่วเตรียมไว้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไก่ทอดสุกี้ยากี้ครับผม
เมนูของเชฟปึงที่นำเสนอในวันนี้ก็คือไก่ทอดสุกี้ เมนูอร่อยๆที่นำน้ำจิ้มสุกี้มาปรับเปลี่ยนการรับประทานให้น่ากินมากยิ่งขึ้น
โอ้โห ผ่านไปแล้วนะฮะกับ 2 เมนูจากทั้ง 2 เชฟฝีมือดี เรียกได้ว่าเผยสูตรเด็ดเผยเคล็ดลับแบบไม่มีกั๊กท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำเองที่บ้านและอร่อยแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าทำตามสูตรนะฮะเอาละฮะและทั้งหมดนี่ก็คือรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดนะฮะสัปดาห์หน้าเราจะยังมีเมนูอร่อยๆมานำเสนอท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคย สัปดาห์นี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War.